ทำอะไรจ๊ะ
กลัวรองเท้าเปียก กระดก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 
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
เดี๋ยวรองเท้าเปียก
ถ่ายรูปกันนะครับ
เดี๋ยวรองเท้าดำแม่มัน
ไปไหน
ตรงไปตรงไป
กระดกกระดกกระดก
เลี้ยวทางนี้ดิทางนี้ แม่ครับขออนุญาตครับอย่าถ่ายรูปนะครับอย่าบังน้องนะครับ
น่ารักมากเลยโอ้ย น้องรักเพื่อนเยอะๆนะลูกโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ย ระวังขาลูกต่อค่อยๆขับรถนะลูก จ้างเท่าไหร่ จ้างเท่าไหร่ น่ารักมาก
กินยาด้วยนะ ไม่ยาแล้ว
กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กินแล้วแพ้
แล้วกินแล้วแพ้
ขอเช็ดกระจก
เดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้โอเคยังพ่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันดูดิอันหล่อยัง อันหล่อแล้วแสดงว่าโอเคแล้ว โอเคนะพ่อโอเคไหม
อันนี้แม่ไม่ค่อยสวยแต่ไม่ได้ ถ่ายรูปเหรอคะ
พี่ยูนี่
ถ่ายจับมือหน่อยลูก
แม่ด้วยลูกโทรศัพท์แม่เนาะ
ขอไปหน่อยขอไปหน่อย
เราก็ยืนเบียดรถแล้ว เข้าไป เนี่ยมุมนี้มุมนี้
ให้ป๋าหน่อยเดี๋ยวแม่
เราเลยไปหน่อยดีไหม เราไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่า
โอเค เรียบร้อย
พี่โอนหมุนรอบนิดนึงสายมันบัง ไม่สายมันบัง แม่เข้าไปใกล้ๆหน่อย แม่เข้าไปใกล้ๆ แม่ส่งเปลี่ยนน้ำหนัก
เดี๋ยวขอพี่อ้อยให้ตุ๊กตาแป๊บนึงนะคะ จะเข้าไปไหมตุ๊กตาไม่ต้อง หันมาพี่อ้อยหันมา พี่อ้อยหันมา
พ่อสวัสดีนะคะ
แม่เยอะ แม่หลายคน พ่อตาอย่าเพิ่งออกพ่อตาอย่าเพิ่งออก เดี๋ยวให้แม่ไปก่อนตรงนี้แม่เอาตรงนี้อ่ะ อย่าลืมป้าตายอย่าเพิ่งเอา อันแม่ถ่ายกับแม่แหม่ม พรุ่งนี้มาลึก25เจอกันที่ขอนแก่น
อันขอ
สองคนนี้ใครหล่อกัน
ฮะ
สองคนนี้ใครหล่อกัน
คือ ต่างคนต่างหล่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หัวเปียกเลยอ่ะหัวเปียกเลย จะป่วยในกินน้ำด้วยนะครับ
ไม่เปียกเลยลูกไม่เปียก
ไม่เปียกเลย
ใส่เสื้อกันฝน
หัวเปียก
เจอกันขอนแก่น
สวัสดีครับ
ไม่เอาตรงนี้ล่ะ
ไม่ต้องเอากล้องนี้ถ่าย
ให้ยายกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเลย
ระวังดูแลแม่
ด้วย
แม่พร
มาสงสารอ่ะไม่เป็นไรหรอกสงสารเขาคนแก่แล้วตัวเล็ก
ไม่ไปเรียนรับด้วย
รับเนี่ยรับไหนรับครับขา
แสดงว่าจีพีไม่ได้ไปทางโน้น
เอารถไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ไม่ได้เหรอ พี่มาปาบอกแม่เลิกขี้จ๊ะรู้จักปะเลิกขี้จ๊ะ
เลยกี่จ๊ะ
คือน้ำมันกระเด็นแล้วมันเลอะอธิบายได้อธิบายขี้จ๊ะ
อันไม่ได้อยากรู้
ยายบอกว่า
ฮานามิ ขนมเลย
ฮานามิมา
ไปเลยไปเลย
ระวังร่มบัง
ใช่ วันนี้มาปลาช่องคาถาไล่ฝนเป็นไงฝนมาเต็มเวทีเลย
อันแม่จะบอกว่าแม่ฮายาก็บอกถ้าอันปักตะไคร้นะจะฮานามิจะมา
อยากกินก็ไม่บอก
ฮานามิจะมา
อยากกินก็ไม่บอก
กินน้ำไม่ดีนะลูกมันเค็ม อยากกินก็ไม่บอก
เป็นไงฮานามิมาเลย
ตามรถไง ตามรถ ตามไปจนถึงถนน
สวัสดีครับ
นี่คนถือไม้
เจอกัน
นั่นกลับไปกิน
โชคดีนะครับลูก กินยาอะไรอ่ะลดความหล่อ กินยาลดความหล่อเลย
อันแม่จุงมือใส่นี่
ฮะ
เขาถ่ายนี่ให้แม่เขาถ่ายให้แม่
หัวเปียกฉ่ำเลย
เปียกแล้วไม่สบายด้วย
ห้องน้ำ
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปักตะไคร้อีกนะ
นี่ปัตตะไคร้อีกโอ้จะท่วมไหมอ่ะจะได้เอาเรือมารอ
สองคนก็วินะนั่งสวดมนต์สวดมนต์เดี๋ยวอันไปดูบทสวดสิ
วันยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ไม่เป็นไรอันนี้น่ารักให้ดูหน่อยมีรองเท้าด้วยนะ
เอาเลยเหรอ
ไม่หลบ
อ่ะสองคนสองคน
เดี๋ยว อัน ผู้ประสบภัย
จารุวรรณา
จารุวรรณา
จารุวรรณาเหรอ เราถ่ายชุดผู้ประสบภัย
ถ่ายรูปกับพ่อหน่อยเร็ว
เอาป๋าถ่าย
อันถ่ายรูปกับป้า อันถ่ายรูปกับพ่อหน่อยถ่ายรูปกับพ่อหน่อย
โอ้ยรถเลื่อนรถเลื่อน
เด็กถือไม้เนี่ยเด็กถือไม้
อบ หล่อมากที่ไม่ใครเทียบ
ฝนเดือนหกก็โป๊ะ นี่พรุ่งนี้แม่กลับตาตี 2นะเนี่ย กลับเลยนะเนี่ย
กลับเลยครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ